โอ้ย คือคักคือแน่แท้ คือพ่ออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หักไม้ลำปัวอ้อยไฟเนาะ ยายลินสิมาเฮ็ดหยังวัดตี้มื้อนี้ ยายลินสิมาอัน ก่อไฟอันต้มหม้อปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าไว้ถ้าตำบักหุ่ง ต้มยามจั่งซี้ อากาศขมุกขมัวจั่งซี้ดี แมงวันมันจั่งค่อยบ่หลายค่ะพี่น้อง คันต้มยามหน้าร้อนแมงวันหลายหลาย เทิงอันเกรงใจเพื่อนบ้านแม่มึง บัดนี้เขาสิบ่ด่าคอข่อยบ่น้อ คือควันกุบเทียบ เขาสิบ่เอิ้นรถดับเพลิงบ่น้อบาดที่นี่เนาะ โอ้ ลุกก็ลุกเด้อไฟเอ้ย เขาสิบ่เอิ้นรถดับเพลิงบ่น้อบาดนี้เนาะ โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไฟลุกบึ้มบึ้ม พี่น้อง มาเบิ่งยายลินเฮ็ดอันนี้ ยายลินสิพามาต้มอันปลาร้าตำบักไว้ถ้าตำบักหุ่งพี่น้อง เป็นหยังยายลินยังต้มมื้อนี้วะติ แมงวันมันจั่งบ่หลายค่ะ ปลาร้านี่ยายลินก็เฮ็ดเอาเองเด้อพี่น้องค่ะ ปลาร้านี่เฮ็ดเอาเอง อันนี้คือผงรสดีค่ะ กระเทียมดอง หัวสับปะรด ส่วนผสมที่สิใส่นี่ก็มีสับปะรดซื้อมาสดๆ นั่นล่ะพี่น้อง นั่นจ้ะ แล้วก็ใบกระถิน ใบกระถินแก่ น้ำตาลกรวด แล้วก็อันยายลินนั่นเฮ็ดปลาทูนึ่งแต่กี้น่ะ เวลายายลินเอาขี้ปลาทูออกเนี่ย ยายลินสิดองเกลือไว้ค่ะพี่น้อง ดองเกลือไว้ถ้าอันเฮ็ดน้ำปลาร้าตำบักหุ่งค่ะ มันจั่งค่อยหอมค่อยนัวค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดจั่งใดแน่ อันใดแน่ มาเบิ่งว่า ฟังเรื่องราวดีๆ จากยายลินค่ะ คันผู้ใดอันอยากเอาไปต่อยอด เฮ็ดทำมาค้าขาย เฮ็ดตำบักหุ่งขายอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็ได้เด้อค่ะเด้อ สูตรนี่ยายลินนี่เฮ็ดขายมาตั้งแต่สมัยอยู่บ้านเฮาแล้ว มาอยู่อังกฤษยายลินก็เฮ็ดปลาแดกปลาร้าตำบักหุ่งขาย เทิงปลาร้าเป็นโตเป็นตอนเนี่ย ปลาร้าปลานิล ปลาร้าอันปลาแซลมอนหมู่นี่ยายลินเฮ็ดเบิดค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกัน โอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ปู่สู่คนค่ะยายรินอินดี้มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ไฟลุกบึ้มบึ้มพี่น้อง เอาความอบอุ่นมาฝากค่ะหนาวแต่ว่ายายรินก็พอโอเคอยู่มื้อนี้พี่น้อง หยุดเวียกหยุดงานหลายมื้อก็เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายรินก็มีแนวมาเว้าสู่ฟังนิดนึง การที่เฮาสิมาเฮ็ดน้ำปลาร้าต้มใส่ตำบักหุ่งกินเองนี่มันสบายสบายเด้อพี่น้องกินแซ่บ คักอกคักใจเฮาเองยายรินบ่ได้หมายความว่าปลาร้าที่เฮาซื้อจาก ยี่ห้ออื่นๆบ่ดีนะคะมักไผมักมันยายรินมักเฮ็ดกินเอาเองค่ะยายรินมาอยู่อังกฤษนี่11ปีเข้าปีที่12เนี่ยยายรินเฮ็ดกินเองตลอด ปลาร้าปลานิลนี่ยายรินเฮ็ดขายโลละ16ปอนด์ คันเป็นบ้านเฮาก็ โลละ600-700พุ่นล่ะค่ะพี่น้องอันปลามันแพงเนาะเฮาก็ต้องขายไปตามกระแสเนาะค่ะเนาะเฮ็ดมาซัวมันสิได้เป็นปลาแดกปลาร้าให้ มันก็ต้องใช้เวลาเฮาไปซื้อปลามามันก็ปลาก็แพงค่ะ โอ้ยหอมห่วยๆเด้ อัน สับปะรดนี่ใส่เพื่ออีหยังใส่เพื่อความหวานกลมกล่อมค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาใส่น้ำตาลมากเกินไป มันสิบ่นัวค่ะสับปะรดนี่สิเฮ็ดให้น้ำปลาร้าเฮานัว แล้วเป็นหยังจังใส่ใบอันนี้ใบอันนี้มันสิเฮ็ดให้น้ำปลาร้าแดงสวยเด้พี่น้อง ยายรินลืมเอาอัน ใบเตยมาเป็นส่วนประกอบใส่ใบเตยลงจักกำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อดับความคาวแล้วน้ำปลาร้าเฮาสิหอมแซ่บชวนกินค่ะให้ตำบักหุ่ง บัดนี้ กะปิ ใส่กะปิอย่างดีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กะปิยายรินหมดก็เลยใส่เท่านี้ค่ะ อัตราส่วนของการต้ม ปลาร้าตำบักหุ่งนี่นะคะเท่าที่ยายรินเคยเฮ็ด ขายเฮ็ดขามาก่อนนี่ อุ้ยว่ามันฝนตกบ่ ปลาร้า1กิโลกะปิ1กิโลค่ะ ส่วนต่อส่วนค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลแล้วก็ผงนัวค่ะผงนัวเฮาใส่ไป มาที่นี่ ไอ้ใส่ปลาทู ที่เฮาควักออกเวลาเฮาเฮ็ดปลาทูนึ่งขายเฮ็ดปลาทูนึ่งปลาทูเค็มนะยายรินสิบ่เอาขี้มันทิ้งเด้อพี่น้องยายรินสิดองใส่เกลือ ใส่น้ำปลาใส่ขวดไว้สะสมไว้บัดนี้ยามยายรินต้มน้ำปลาร้าตำบักหุ่งนี่ยายรินสิเอามาอันเป็นส่วนประกอบ ในการทำปลาร้าต้มค่ะมันสิหอ มนัว ปลาร้าตำบักหุ่งยายรินนี่ตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อพี่น้องค่ะ ขายดีสมัยอยู่อุดร เนาะค่ะเนาะสมัยอยู่อุดรกับพ่อของลูกนั่น แต่เมืองอุดรบ่ทันได้เจริญยายรินเปิดร้าน อันขายลาบก้อยขายตำบักหุ่งขายก๋วยเตี๋ยวขายไก่ย่างริมทางตัวค่ะ ตอนลูกชายยายรินยังน้อยๆอยู่นั่น กะมี ความรู้ติดโตมา คนมักค้ามักขายเนาะค่ะเนาะขายตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ค่ะขายจิกลิกจอกหลอกขายหาของมาขายพอได้เงินได้ทองค่ะพอเฮามาอยู่ต่างประเทศเฮาก็เอาความรู้เอาประสบการณ์ของเฮามาต่อยอดตอนเฮาอยู่ต่างประเทศเฮาเฮ็ดจังใดเฮาจังสิ ได้ค้าได้ขายให้สาวไทยไกลบ้านนำกันตั้งแต่ยายรินมา ใหม่ๆนี่ แม่ค้าออนไลน์ก็ยังบ่หลายค่ะของค้าของขายเฮ็ดขายได้ยายรินได้ขายได้เงินห่วยค้าขายอยู่7 ปีได้เงินเกือบล้านเด้พี่น้องค่ะได้เงินเกือบล้านแต่ว่าได้ยินแต่ชื่อดอกเด้อค่ะยายริน ปลดเปลื้องภาระ ทางบ้าน หมดทุกอย่างค่ะหมดทุกอย่างก็มาจากเงินขายปลาร้าขายไส้กรอกขายไส้อั่วขายปลาทูนึ่งปลาทูเค็มขายลาบขาย ลาบปลาดุกขายซุปหน่อไม้ขายหมกหน่อไม้ขายหมดซุแนวที่คนไทยสั่งกินค่ะ ขายเฮ็ดอาหารขาย ให้ฝรั่งก็เฮ็ดฝรั่งนี่สิสั่งอาหารไทยพวกแกงเขียวหวานมัสมั่นผัดเปรี้ยวหวานมื้อนี้ยายรินก็เฮ็ดขายในราคาของฝรั่งคือยายรินเฮ็ดขายหลังจากเลิกงานค่ะพี่น้องยายรินเฮ็ดงานเลิกมา 11 โมงเช้าแต่กี้ยายรินเฮ็ดงานพาร์ทไทม์บ่ได้เฮ็ดงานเต็มเวลาค่ะยายรินก็เลยมีเวลา เฮ็ดของขายค่ะก็คือรายได้ตัวนั้นล่ะค่ะเอามา จุนเจือครอบครัวทั้งเมืองไทยค่ะฝรั่งเพิ่นก็บ่ได้ให้เฮาดอกแต่ว่า ก็เป็นจังบุญจังคุณอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะเพิ่น ก็ฮู้ว่าเพิ่นให้เฮาได้ส่ำใดอันนี้เฮาก็บ่ได้บังคับเพิ่นเนาะค่ะเนาะความอยากได้ของเฮาเฮาก็ต้องดิ้นรนหา ค่ะยายรินได้กินได้อยากได้ แบ่งลูกแบ่งเต้า ทุกสิ่งอย่างก็มาจากขายปลาแดกปลาร้านี่ล่ะค่ะความรู้ติดโตบ่มีค่ะจบแค่ป.6 ก็อาศัยเอาประสบการณ์อาศัยเอาความมานะบากบั่นความขยันหมั่นเพียรเพราะว่าความจนน่ะมันน่ากลัวค่ะยายรินอยากให้พ่อแม่สบายอยากให้ลูกได้กินได้อยากได้ใช้ได้สอยแต่ว่ายายรินบ่ได้สปอยลูกเด้สปอยก็คือการตามใจยายรินบ่ได้ตามใจลูกค่ะเงินทุกบาทถ้าลูกขอยายรินสิต้องบอกเขาว่าเฮ็ดงานให้แม่ก่อนแม่จังสิให้ ลูกก็ยังเทื่อลูกก็น้อยใจเนาะอีแม่ อันขอเงินพันสองพันเจ้าก็คือขี้ถี่แท้ อันส่ำนี้หนึ่งก็ให้บ่ได้ บ่แม่นแม่ให้บ่ได้เด้อลูก แม่ให้ได้อยู่ แต่ว่าสั่วแม่สิได้มา แม่ก็หายากคือกัน โตอยากได้โตก็ต้องรับจ้างหาเอาคือแม่นี่ล่ะ ไปเฮ็ดเวียกอันนั้นอันนี้ให้แม่ไป แม่สิให้ค่ะ ยายลินสิเฮ็ดจั่งซี้กับลูกค่ะ เฮ็ดดูหลายจนเขาขี้คร้านขอ แต่ว่ายามยายลินให้ก็ให้มีเหตุมีผลค่ะ ค่ะ มีเหตุมีผล เพราะว่ายายลินอยากให้ลูกรู้คุณค่าของเงิน อยากให้เขาเรียนรู้ว่าการขอมาได้ง่ายๆ กับการหาเอานี่มันมีความแตกต่างส่ำใด เฮาหามาโดยความยากลำบาก เฮาบ่อยากใช้เด้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ สิใช้แต่ละบาทนี่กำจนว่าเหี่ยออกมือ สำหรับผู้บ่ได้หานี่ใช้นี่ ห้วย เข้ามือขวาออกมือซ้ายค่ะ เข้ามือขวาออกมือซ้ายค่ะ ฟีลลิ่งมันสิต่างกันค่ะ ยายลินสิใช้ลูกแบบนี้ สิสอนลูกแบบนี้ ฟังก็ฟัง บ่ฟังก็แล้ว บ่อยากได้ไปหาเอาเอง ไปหาเอาเอง บ่ได้ใจดำกับลูกเด้ แต่ว่าอยากให้เขาเรียนรู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ยายลินทำมาค้าขายไปอยู่ไส ยายลินก็ขายของค่ะ อันหาโอกาส สร้างโอกาสให้เจ้าของอยู่ตลอดเวลาค่ะ ยายลินบ่อยากเสียเวลาทิ้ง มันมีโอกาสเฮาก็ต้องฟ้าวคว้า ถึงแม้นว่าโอกาสบ่มี ยายลินก็สิสร้างให้มันขึ้นเป็นโอกาสขึ้นมา กำไรเล็กๆน้อยๆค่ะ เก็บห้าผสม 10 มันหังสิค่อยได้เอาเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายลินนี่ก็เป็นคนบ้านๆ บ้านนอกเฮานี่ล่ะค่ะ มาอยู่เมืองนอกเมืองนากะทำมาค้าขาย เทิงเฮ็ดงาน เทิงเฮ็ดของขายคือกันล่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้เซาค่ะ สั่วสิได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเนาะค่ะเนาะ บอกตรง 7 ปีที่ยายลินสู้จนแขนลอยค่ะ ไหล่ข้างเนี่ยยายลินนี่เดี้ยงเด้ ยายลินเฮ็ดของขายบ่ได้หลายคือตั้งแต่กี้ดอกเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าไหล่ยายลินบ่ดี แบบใช้งานเขาหนักคัก เทิงเฮ็ดงานประจำ เทิงมาเฮ็ดของขายไส้กรอกเนี่ย ยายลินยืนยัดมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เทื่อละ 20 กว่ากิโล สับหมูเอาเองเด้พี่น้อง เลิกงานมาก็ไปร้านค้า ซื้อหมูมาแล้วก็มาสับ สับเอาเอง สับแล้ว สั่วสิมาผสม สั่วสิมายืนยัด สั่วสิได้นอนพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ตี 5 ยัน 3-4 ทุ่ม ปานเฮ็ดงานโรงงานค่ะ มุมานะเอาค่ะ สั่วว่าสิได้เป็นแสนเป็นล้านไปใช้ธุระปะปัง ดูแลครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปางตายน่ะ ค่ะ บาดนี้ไฟยายลินเริ่มสิเซาควันแล้ว ยายลินก็สิมาเอาอันนี้ลงหม้อค่ะ เอาลงไปเลย น้ำตาลกรวดนี่ใส่นี่มันสิ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เหลือไว้หน่อยนึง เอาไว้จะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว ใบอันกระถินแก่ คันมีหลายใส่หลายๆ แฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายๆ แฮ่งดีค่ะ กะปิเอาลงไป อยากมีอีกเด้เนาะ ขี้ปลาทู เอาลงไป ปลาร้า ปลาร้าหอมๆ กลิ่นมาดามหอมชื่นใจค่ะ เอาลงไปค่ะพี่น้อง หาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาตั้งแต่สมัยใดต่อสมัยใดกะทำมาค้าขายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสเฮาก็บ่อดตายดอกค่ะ คันเฮาบ่ขี้คร้าน บ่หาแต่มาฮอดเมืองนอกเมืองนา แต่ว่าคันมาแล้วเฮาก็ต้องดิ้นรนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิเอาหม้อไปตั้งไฟละบัดนี้พี่น้อง โอ้ย นี่ก็สิไปเอาน้ำอีกจักหน่อย คันบ่ใส่น้ำใส่เลยมันก็สิไหม้เนาะค่ะเนาะ เอ้า บัดที่นี่ ไปพี่น้อง รอหม้อมันเดือดบัดนี้ ค่ะ พี่น้อง แล้วๆ ค่ะ กรองเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ยายลินกรองเอาแนวกรองกะทิกรองเอาแต่น้ำเพิ่นค่ะ น้ำเขาก็สิออกเป็นสีแดงใจวาย เวลาเฮาตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตำบักหุ่งแดงจึ่งขึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายลินก็มีแนวมาฝากมาต้อนส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ด เอาไปต่อยอดเอาก็เอาตามสบายเด้อค่ะเด้อ ยายลินนำมาแบ่งมาปันแล้ว คันหาเทื่อว่าประสบการณ์ของยายลิน ความรู้ของยายลิน หรือว่าสูตรต่างๆ เห็นบ่ แมงวันมาแล้ว สามารถเฮ็ดให้พี่น้องได้เอาไปต่อยอดทำมาหากินได้ ยายลินดีใจนำหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เอาไปปรุงไปแต่งไปแปลงเอาอีกเทื่อหนึ่ง มักแบบใด รสชาติแบบใดก็เฮ็ดเอา จั่งใดก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อ โอ้ย แมงวันเริ่มสิมาแล้วพี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ฮ้อนเด้นี่ จ้า ยายลินขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า